สวัสดีครับเพื่อนๆนี่วันนี้เรามา พอดีเราตัดกล้วยจะให้ให้เขาตายแต่กลับไม่ตายนะครับ กล้วยกลับไม่ตายนะครับ ดู กลับไม่ตายแถมออก เครือออกหวีเลยนะครับ ออกเครือออกหวีเลยนะครับ เครือออกหวีเลยนะครับ นะมีเก้าหวีนะครับ เก้าหวีนะครับ เก้าหวีนะครับพอดีเข้ามาดงกล้วยนะฮะ ตัดไปเหลือครึ่งต้นแล้วเขาไม่ยอมตายนะครับเขาก็เลย ออก ออกหวีมาให้นะครับ ออกหวีมาให้ นะครับ ออกมาให้นะครับ ชมกันนะครับ นี่นะครับ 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 ตัดลำต้นแล้วครับ ตัดลำต้นนะครับ นะฮะ ตัดลำต้นนะครับ นะครับออกเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เก้าหวีก็ว่ากันไปนะครับ ว่ากันไป ถ่ายให้ดูนะฮะ นี่หัวปีนะครับ นี่ลำต้นออกจากนี่เลยครับ ออกจากนี่เลย จริงๆกล้วยมันไม่ต้องออกลักษณะแบบนี้นะฮะกล้วย มันก็ออกแบบนี้นะฮะเต็มต้นอย่างนี้ เต็มต้นอย่างนี้อันนี้มันครึ่งต้นเนี่ย เนี่ยมันครึ่งต้นเนี่ย ครึ่งต้นเนี่ยออกมาเก้าหวีเนี่ยออกมาเก้าหวีเลยนะครับเนี่ยครึ่งต้นเองเนี่ย เนี่ยตัดแล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมตายนะครับ อ่า วันนี้ก็ต้องวัดกันหน่อยแล้วล่ะครับ นะครับ อ่า อันนี้นะครับ